Checkpoint เช็คความอร่อยวันนี้นะครับ เราพามาเช็คความอร่อยกันที่ ร้านเมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลาดพร้าววังหิน 80 ครับ
น้ำซุปนี่ลูกค้าถ้าซดปุ๊บนี่รู้เลยว่ามันอร่อยจริง เมื่อวานนี้มีลูกค้ามาท่านหนึ่งเขาบอกว่าขอวิจารณ์ร้านหน่อยได้ไหม เราก็ตกใจเราก็เลยบอกว่าได้เลยค่ะเดี๋ยวทางร้านมีอะไรจะได้ปรับปรุงได้นะคะเขาเลยบอกว่าอร่อยมากๆครับ ดูชามผมสิผมกินหมดชามเมื่อวานเขานั่งอยู่โต๊ะเนี้ย โดยมากลูกค้าจะชอบกินน่องไก่นะเพราะเขาบอกว่านุ่มมากแล้วก็ขาไก่เขาบอกว่ามันละลายในปาก ข้าวน่องไก่นี่ก็จะเหมือนคล้ายๆกับข้าวขาหมูแต่เราจะเป็นไก่แล้วน้ำจิ้มเราจะไม่เหมือนใครน้ำจิ้มนี่เด็ดมากถ้าลูกค้าบางคนจะรู้หลักขอน้ำจิ้มใส่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเลยคือไม่ต้องปรุงเลย แล้วลูกค้าบางคนนี่บอกว่ากินแบบต้องมากินทุกวันใส่กัญชาหรือเปล่าไม่มีนะคะปลอดภัย
และถ้าใครอยากสัมผัสความอร่อยแบบนี้นะครับ เมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลาดพร้าววังหิน 80 ปักหมุดไว้และไป enjoy กันเลย